แทมแทมแทม
อันนี้ขีบมันนั่นเลยไหมล่ะ
วันนี้เมเม เมนู หนึ่งปลาจอกครับพี่น้องนี่เออเป็นผัก ผักสองซึ่งผมเด้อ เชฟมนอีกแล้วครับท่าน
ไหนหลงไหนหลง
นึ่งปลานึ่งปลา
หลงอยู่ไหน ไหนหลง
ปลาจอกพี่น้อง ตกปลากับนายช่าง ช่างไหนช่างอ้อมนะครับอ้อมนกยูง ปลาสองซึ่งเลยปลาติโถ ไล่แตกตำแจวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย บำรุงดีแท้
ซึ่งเดียวกันไว้ แต่สองซึ่งอีกรถ
เอา ถืออย่าง
ไป ตำแจวนะครับ ตำแจวกินกับหนึ่งปลาจอก เชฟมนอีกแล้วครับท่าน
อยู่เจ๊โขลเรียกเอาบอกเมื่อบอกประกอบมาให้อีกแล้ว เอาไปเนี่ยมันห้อง ห้องก็กินแซ่บวะ
เจียวปลาแดกนะ หรือน้ำพริกขี้กานะเออ แต่ซื้อเอิญเด้อพี่น้อง
แบบนี้มันมัน
อืม ยั่วยั่วยั่วนี่แหละมาทานมาทาน
พูดแล้วย่ำแรงๆมาแก้การปานพูดแล้วมันยังสิมี
มันจะผืน
มันกับโบเฮ็ดน้ำเฮา
หาเดี๋ยวเดียว
ความโมโหบอกกายออกเป็นคำเก่านะ
บ่หาอะไรดอก
เสียงดัง
กูจะเอาน้ำมันซื้อๆไหม
ยายบ่ได้ตั้งกองยายเสียงดัง
มันปิดหรือเปล่านะ
ปิดแล้วปิดแก๊สแล้ว
เอา
อ่า
เอาขึ้นไปเปิดไฟก่อน
เฮ้ยเปิดฝาหม้อเว้ยลิ้น อ่าใกล้แล้วครับใกล้สิได้กลิ่นแล้วใกล้สิได้กลิ่นแล้ว เชฟลินครับ หนึ่งต่อยจะข้าวหนึ่งครับ เมื่อกี้เอาน้ำซุป น้ำซุปไปใส่แจ่วน้ำพริกขี้กาเลยครับ พวกจะได้หนึ่งสองซึ่งเลยนะครับพี่น้อง บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ว้าว
เปิดพลาสติก
หนึ่งปลา ผักกันหนึ่งน้ำพี่น้องบำรุงดีแท้ กินกับตำแจ่วแจ่วขี้กาแจ่วปลาแดกกันแล้วแต่สิเอิ้นกัน ของแท้ของแท้ บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธลักษ์
บ่บอก
พากินพาแซ่บ
ทำให้มันดอก
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
เพื่อนนี่เปียว
แม่หลักสันไลมาจากขวดแม่
บ่มี
นี่ ลอกตู้ไว้หมดเกลี้ยง
เพราะว่าที่แพ้มากคือ
มามามา
ได้ยินว่า
ไอ้ทำไมรูปอ่ะ
ว้าวนี่
ลาพี่ลาเอ้ย
นักเขา
น้ำพริกขี้กาน้ำพริกปลาแดกน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกแล้วแต่เสือเอิญมาแล้วครับ หนึ่งปลา
เขาเนี้ย
พี่น้องคุณ ของซึ่งคุณเด้อกับทีมงานเข้มแข็ง คุณยายพร ตกปลากับนายช่างนี่ปลาเพิ่นเด้อครับนี่เพิ่นไปตกปลามา
ว่างเด้อมันฮ้อนเด้อ บอกงูเหี่ยวเอาขี้มาไหมครับ
เนี่ย ขี่รถจากตำรวจ
โอ้ยอยู่ในหมอ
บำรุงดีแท้ มากินแล้วกันพี่น้อง ของแซ่บ นี่ละกินแบบนี้ละครับกินแซ่บๆ ของแท้ของแท้พุ่น เงี้ยว
ป้าป๋าพูดมันเลยป้าป๋ามัน โอ้ยจะกินหน่อยเถอะสั่ง
กินข้าวเหนียว
เข่าบางหาโมง บ่ให้กินข้าวกูไปจับ
โอ้ไปจับกัน
แล้วมาก็จับ
มามากินน้ำกัน
น้ำซุปไปดิ เขียน
เออพี่น้อง กินน้ำกันเบิ้งนี่เออตอนปลาจอกใหญ่
ไม่อุ้มเรายายกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
ๆไปพัก เหนียว ต้มเอาเลยเลยพี่น้องยันบ่เปื่อย เจียวปลาแดก อู้ มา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 
มันจะลงหัวแตกเดี๋ยวยายกินข้าวก่อนยายจะอุ้มกินข้าวก่อนเด้อ
หอน
ยายกินข้าวก่อน ไม่อุ้ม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 
บำรุงดีแท้
ม่อนเห็นไหมม่อน
ฮ้อนฮ้อน
บอกคุยอยู่
คำเป็นคำแม่นบักน้ำตายได้นี่
ฮ้อนฮ้อน ทีมงานเข้มแข็ง จ้าบ้าทางว่ากูเจ้าของปลา เจะมวนกินข้าวเหนียวเหมือนเดิม
ข้าวเหนียว ผมกินข้าวเจ้าก็ได้ผมกินได้แต่ข้าวสวย
ครับ
เออวันนี้ก็บอกถือว่าตอนนี้ ก็จะถือเข้า
ลืม
อ้อมอ้อมอ้อม
เอาข้าวเหนียวใส่มันเบิ้งใส่ปากเบิ้งมันเอาว่าหน่อยๆมันคือ เขาเอาเขา
มันอยู่ในปากมัน
โอ้ยหมวกไปนะบัด
หนึ่งปลาจอกแซ่บๆพี่น้อง
มันจะเอาหมวกมาให้ผมนี่แหละเรื่องของเรื่องนี่มันอ้อมๆ
มันเห็นเจ้าเคยใส่
ขออนุญาตใส่มือครับ หน่อไม้ หน่อไม้สด พูดเจียวแซ่บ มากนะครับพี่น้องแบบนี้ อีสานบ้านเรา ใส่มือโลดเอออย่างสั่นแหละมันจะแซ่บ ฝนกระตกได้มือนี่ตกได้เศร้าตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุด อืมตกเลยละ อืม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับได้กินนะครับนึ่ง ปลาจอกปลาโจกนะฮะ ใส่ผักแล้วก็น้ำพริกขี้กาหรือน้ำพริกปลาร้าเรานะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ อร่อยมากอิ่ม กินข้าวจานใหญ่ๆ อร่อยมากนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าลุงต่ายจะพากินพาเที่ยว พาทำกิจกรรมอะไรที่ไหนก็คอยติดตามนะครับครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ หนึ่งปลาจอกพี่น้องบำรุงดีแท้ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์